ปัดมะพรมครับ ขอเชิญ keyword เลือก keyword ได้เลยครับ เอาละครับสำหรับ keyword ของหมายเลขสองครับมีอยู่ว่า ชาติพันธุ์ถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
จังหวัดลพบุรีของเรานะครับมีชาติพันธุ์ถึงสี่ชาติพันธุ์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นไทยพวน ไทยเบิ้มลาวและมอญนะครับ ทุกชาติพันธุ์ล้วนแล้วแต่มี วัฒนธรรม ความเชื่อ ประเพณีอาหารรวมถึงการเล่นต่างๆ ที่สืบทอดมาจนถึงลูกหลานปัจจุบันชาวลพบุรีชาวละโว้ของเรา อยากให้ทุกท่านร่วมกันอนุรักษ์นะครับ แล้วก็ร่วมกันสืบสานประเพณีเหล่านี้ เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวลพบุรีและชาวละโว้อยากให้ทุกท่านภูมิใจด้วยสายตาที่เบิกกว้าง และรอยยิ้มที่ความภาคภูมิใจบอกทุกคนที่งานนี้ว่าพวกเราภูมิใจกับเมืองลพบุรีมากแค่ไหนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขสองครับและขอเชิญหมายเลขสามครับทัดเทพตรีมงคลครับ หมายเลขสามขอเชิญเลือก keyword ได้เลยนะครับ และรับไมค์จากทางด้านซ้ายได้เลยครับ เอาละครับและ keyword ของหมายเลขสามมีอยู่ว่า
Keyword ของคุณคือ ระบำลพบุรี ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับระบำลพบุรีนั้นเป็นหนึ่งในห้าระบำที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และเป็นระบำที่ถูกแกะรูปมาจาก เทวรูปในพระปรางสามยอดครับ ดังนั้นเทอร์โบจึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านที่มาเที่ยวงานลพบุรีในวันนี้ งานแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ให้มาดูระบำลพบุรีว่ามีความสวยงามมากน้อยเพียงใดณเมืองลพบุรีของเราครับ ดังนั้นแล้วในเมื่อมาเที่ยวแล้วก็อย่าลืมซื้อของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านไป ยังทำให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์และเป็นแหล่งผลักดันทำให้เกิดเศรษฐกิจในจังหวัดลพบุรีเราครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขสามครับและขอเชิญหมายเลขสี่ครับเพชรชัยอ่อนสนิทครับ เชิญเลือกสำหรับซอง keyword ได้เลยครับ เอาละครับและสำหรับ keyword ของหมายเลขสี่มีอยู่ว่า ดอกพิกุลถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับ ดอกพิกุลนะครับเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดของลพบุรีของเรา ซึ่งที่มาของที่ดอกพิกุลนี้นะครับ เนื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ ได้ทรงเสด็จมาเปิดวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรี และปลูกต้นพิกุลไว้ณที่แห่งนั้นครับ จึงเป็นที่มาที่เป็นดอกไม้ประจำสัญลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีของเราครับ และในวันนี้ครับผมตั้งใจนำเสื้อของผมปักลายดอกพิกุล เพื่อสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ ของชาวจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขสี่และขอเชิญหมายเลขต่อไปครับหมายเลขแปดครับเริงชัยทบบิด เอาละครับเลือกมาแล้วนะครับสำหรับ keyword นะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ
Keyword ของคุณคือ ผ้ามัดหมี่ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ผ้ามัดหมี่นะครับเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีเรานะครับ เป็นการสืบสานจาก ประเทศลาวนะครับ ได้นำผ้ามัดหมี่เนี่ยเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งลาวยวนเนี่ยลาวพวนเนี่ยได้นำผ้ามัดหมี่เนี่ยมาสืบสานประเพณีของ จากลาวเนี่ยมาที่ประเทศไทยครับ แล้วก็ผ้ามัดหมี่เนี่ยลวดลายเอกลักษณ์ของผ้ามัดหมี่คือ วิถีชีวิตวัฒนธรรมและเอกลักษณ์ของวิถีชุมชนนั้นครับผมมาลงในลวดลายผ้ามัดหมี่นี้ ภาคเอกชนของจังหวัดลพบุรีเนี่ยเลยจึงนำผ้ามัดหมี่เนี่ยขึ้นมาเป็นของดีของจังหวัดลพบุรีครับ และในงานวันนี้ครับ พระเจ้าแผ่นดินมหาราชนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับเชิญชวนมาชมผ้ามัดหมี่ในการจัดประกวดของ ธิดาและเทพบุตรละโวนะครับผมในวันนี้ครับผม
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขแปดครับและขอเชิญหมายเลขสิบครับธีรศักดิ์แก้วยอดดี เชิญเลือก keyword ได้เลยครับ เอาละครับ keyword มาแล้วนะครับ และสำหรับ keyword ของหมายเลขสิบครับ มีอยู่ว่าเขาวงพระจันทร์ถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
เขาวงพระจันทร์ครับเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดลพบุรีครับมีความสูงจากระดับน้ำทะเลถึง หกร้อยห้าสิบ เมตร และต้องใช้การเดินขึ้นขั้นบันไดกว่า สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น และตรงตีนเขานะครับยังมียังมีวัดเขาวงพระจันทร์ครับซึ่งประดิษฐานพระพุทธโชค ซึ่งเป็นที่สักการะของชาวลพบุรีเป็นอย่างมากยังไงมาแล้วเชิญไปเที่ยวกันด้วยนะครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับหมายเลขสิบครับและขอเชิญหมายเลขสิบเอ็ดนิวัฒน์นาคนวล เชิญเลือก keyword ได้เลยนะครับ
Keyword ของคุณคือ วังนารายณ์ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับวังนารายณ์ก็คือสถานที่แห่งนี้ครับเป็นสถานที่จัดงานที่รวมของดีของจังหวัดลพบุรีมาอยู่ตรงนี้ครับผมในฐานะคนรุ่นใหม่นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวที่งานวังนารายณ์มาสวมใส่ชุดไทยเพื่อให้ดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ความเป็นไทยและลพบุรีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลขสิบเอ็ดและขอเชิญหมายเลขสิบสองครับคุณวริศพลศรีบุญรอดเชิญเลือก keyword ได้เลยครับ เอาละครับและสำหรับ keyword ของหมายเลขสิบสองครับ มีอยู่ว่า ปลาส้มฟักถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับปลาส้มฟักก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดลพบุรีนะครับผมเป็นภูมิปัญญาของชาวลพบุรีนะครับที่เอาปลานะครับผมมาถนอมอาหารและ ขอโทษครับ และทำให้มีรสชาติที่อร่อยสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากลิ้มลองปลาส้มฟักนะครับผมทางงานสมเด็จพระนารายณ์นี้ก็มีจำหน่ายนะครับผมและสุดท้ายนี้อย่าลืม มาเชิญมาเที่ยวงานพระนารายณ์เยอะๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ ไปต่อกันที่หมายเลข สิบสาม ครับ ชาญธานินเชื้อเพชรครับ เชิญเลือก keyword ได้เลยครับ และสำหรับ keyword ของหมายเลข สิบสาม คือ
เมืองแห่งดินสอพอง ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับตามตำนานนะครับของ รามเกียรติ์นะครับก็คือหนุมานนะครับก็คือเป็น ทหารเอกของ พระรามนะครับก็คือพระรามเนี่ยแผงศรมาที่เมืองลพบุรีนะครับก็เกิดขึ้นเป็น ดินสอพองครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อกันที่หมายเลข สิบสี่ ครับ ปรเมศศิลปะประภาครับ เอาละครับ และสำหรับนะครับ keyword ของหมายเลข สิบสี่ คือ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับเป็นแอ่งเก็บน้ำที่ใหญ่ยาวและลึกที่สุดในประเทศไทยนะครับผมตามพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับสร้างขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับตามลุ่มแม่น้ำป่าสักนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบธรรมชาติอันสวยงามนะครับแหล่งน้ำลำธารที่เย็นชื่นนะครับก็มาเที่ยวที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้เลยรับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลข สิบสี่ ครับ และขอเชิญหมายเลข สิบหก ครับ อธิปัตย์เกตริน
Keyword ของคุณคือศาลพระกาฬ ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับศาลพระกาฬคือโบราณสถานที่สำคัญของเมืองลพบุรีครับพ่อแม่พี่น้องชาวลพบุรีให้การศรัทธาและเคารพศาลพระกาฬเป็นอย่างมากเพราะเชื่อว่าผู้ใดที่มีความศรัทธาและมาขอพรต่อศาลพระกาฬจะต้องสำเร็จผลอย่างที่คิดไว้ครับในฐานะที่ผมเป็นลูกหลานคนใต้คนหนึ่งผมอยากชวนพ่อแม่พี่น้องชาวใต้พ่อแม่พ่อแม่พี่น้องชาวต่างจังหวัดและชาวต่างชาติได้มาเที่ยว จังหวัดลพบุรีครับเพราะผมเชื่อครับว่าใครที่มาจะต้องหลงมนต์เสน่ห์ของเมืองลพบุรีแน่นอนครับมาและจะรู้อยู่และจะรักขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับหมายเลข สิบหก ครับ และขอเชิญท่านสุดท้ายครับ หมายเลข สิบแปด ครับ บัญชาเพียลำแขก เอาละครับ และสำหรับ keyword ของหมายเลข สิบแปด คือ โต๊ะจีนลิง ถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับ
ครับผมโต๊ะจีนลิงนะครับนับว่าเป็น unseen อีกหนึ่งแห่งอีกหนึ่งอย่างของจังหวัดลพบุรีเลยครับนับว่าเป็น เทศกาลที่สำคัญครับหนึ่งปีจะมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับในการจัดโต๊ะจีนนะครับเพื่อให้ลิงลพบุรีนะครับได้มา ทานอาหารนี่แหละครับคือจุดสนใจและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่น่า โด่งดังและเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีที่ทำให้คนต่างชาตินะครับได้สนใจจังหวัดลพบุรีและเดินทางมาเที่ยวจังหวัดลพบุรีขอบคุณครับ
เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับนะครับพวกเขาทั้ง สิบเอ็ด คนกันด้วยครับ และในตอนนี้ครับขอเชิญน้องๆทั้ง สิบเอ็ด คนนะครับด้านหน้าคณะกรรมการของเราได้เลยนะครับเพื่อคณะกรรมการของเราจะได้มาเฟ้นหานะครับว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็น ห้า คนสุดท้ายขอเชิญน้องๆทุกท่านเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เรียกได้ว่าน้องเมย์ครับสำหรับการประกวดของเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ที่ทำให้หลายๆคนนะครับจากจังหวัดต่างๆนะครับได้มารู้จักนะครับของดีจุดเด่นต่างๆของจังหวัดลพบุรีกันมากขึ้นด้วย
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าการประกวดสมัยนี้สวยหล่ออย่างเดียวไม่พอนะคะ ทุกคนต้องมีความรู้นะคะ ถือว่าเราทุกคนเนี่ยจะได้เป็นเหมือนกับทูตประชาสัมพันธ์
ถูกต้องครับ
นะคะ ต้องทำการบ้านกันมาเป็นอย่างดีเลย และบนเวทีของเราค่ะ นี่คือสาวชาวละโวทั้ง สิบเอ็ด คนนะคะ
ใช่แล้วซึ่งพวกเธอทั้ง สิบเอ็ด คนก็จะต้องมาทำการ speech เช่นกันนะครับซึ่งมีเวลาคนละ สี่สิบห้า วินาทีซึ่งเราไม่รู้ว่าหัวข้อที่พวกเธอได้จะเป็นหัวข้ออะไรครับ
ใช่แล้วค่ะ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะ ใครที่รับชมอยู่ทางเพจอลังการครีเอทีฟไม่เคยมาลพบุรี ฟังแล้วเนี่ย โอ้โห ของดีของเด็ดต่างๆใน keyword ที่น้องบอกไป อยากมา มาได้เลยนะคะ เพราะว่างานเรายังจัดอยู่นะคะ
ใช่แล้วนะครับ
อ่า
เอาละครับถ้าเกิดคณะกรรมการนะครับของเราเรียบร้อยแล้วส่งสัญญาณบอกได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าน้องๆของเราทุกคนเก่งมากๆเลยแล้วก็นำเสนอในเรื่องของจุดเด่นสำหรับ keyword ต่างๆมาได้ซึ่งผมอยากจะบอกบาง keyword ผมยังไม่ทราบเลยคุณเมย์
อ่า อย่างเช่น
อย่างหลายอย่างเลย
หลายอย่างอยู่นะคะ
หลายอย่างเลยอันนี้ถ้าเกิดโต๊ะจีนลิงอันนี้ยังเคยได้ยิน
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าบางทีเราเคยอาจจะได้ได้ยินมาผ่านหูผ่านตาแต่เราก็ได้มารู้ข้อมูลเชิงลึกมากขึ้นด้วย
อืม ใช่ ต้องบอกว่าผู้เข้าประกวดของเราทุกคนนะคะ เก่งทุกคนมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วนะครับเอาละครับตอนนี้คณะกรรมการของเราพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้ง สิบเอ็ด คนกันด้วยครับ
เดี๋ยวเราให้หนุ่มละโวไปพักผ่อนด้านหลังนะคะ
ใช่แล้ว
เอาละค่ะ และที่อยู่กับเราด้านบนเวทีตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ นี่คือสาวชาวละโวทั้ง สิบเอ็ด คน เริ่มต้นกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ
ครับผมขอเชิญนะครับนาหฤทัยจันทร์ประเสริฐ